เฮ้อตื่นเต้น <laughs> ก็ตื่นเต้นครับ แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้ห่างหายไปไหนเลยอ่ะเพราะว่าอยู่กับเบื้องหลังหมดเลย ถ้าจริงๆถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นความคิดถึงที่เรา อยู่ติดขอบตลอดเลยอ่ะ เราโค้ชน้องๆนักแสดงโค้ชนักแสดงอะไรเงี้ย แต่ว่าเราอยู่ในฐานะเบื้องหลังนะครับ แล้วก็พอโปรเจกต์ Pit Babe เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ความหวังของบริษัทเหมือนกันนะ
มาอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เนี่ยโหห่างหายจากงานละครไปกว่า 12 ปีเต็มๆนะสำหรับผู้จัดคนเก่งอย่างคุณเอสวรฤทธิ์นั่นเองค่ะหายไปจากละครเพราะว่าไปทำงานในด้านละครการเป็นผู้จัดการอยู่เบื้องหลังนั่นเองซึ่งคุณเอสเนี่ยมารับบทบาทในซีรีส์วายเรื่องเด่นเรื่องนี้นะความรู้สึกของคุณเอสเป็นอย่างไรบ้างกับการหวนกลับมาเล่นละครในรอบ 12 ปีไปฟังความรู้สึกกันค่ะ
เฮ้อตื่นเต้น <laughs> ก็ตื่นเต้นครับ แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้ห่างหายไปไหนเลยอ่ะเพราะว่าอยู่กับเบื้องหลังหมดเลย ถ้าจริงๆถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นความคิดถึงที่เรา อยู่ติดขอบตลอดเลยอ่ะ เราโค้ชน้องๆนักแสดงโค้ชนักแสดงอะไรเงี้ย แต่ว่าเราอยู่ในฐานะเบื้องหลังนะครับ แล้วก็พอโปรเจกต์ Pit Babe เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ความหวังของบริษัทเหมือนกันนะ casting เจอน้องๆทั้ง 12 คน เราก็แบบโค้ชอยู่กับเขาตลอดเวลา เวิร์กช็อปก็เวิร์กช็อปไปเรื่อยๆครับ จนสุดท้ายโค้งสุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า เอ๊ะ แล้วโทนี่ซึ่งมันเป็นแบบ มันก็เป็นตัวละครที่สำคัญมากตัวหนึ่ง แล้ว ก็พยายามหาแล้วแหละ แต่ก็ เพลินแก่ได้ที่พอดี ก็เลยคิดว่า <laughs> ก็เล่นดีกว่า <laughs> เล่นก็ได้ จริงๆมองไว้เยอะนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ข้อจำกัดอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ด้วยความที่ มันเป็นโปรเจกต์ค่อนข้างเร่งด่วน แล้วก็นักแสดงส่วนใหญ่ก็จะมีคิวเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่อะคิวว่าง เขาก็เลยเลือกพี่ลุ้นอยู่แล้วกัน แต่อย่างที่บอกแหละครับก็ มันไม่ได้ห่างเพียงแต่ว่าเราไม่เคยออกมาแบบ acting เองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตื่นเต้นนะ เพราะพี่ก็ เราก็เป็นนักแสดงที่โตมากับในเจนยุคนั้นพี่ว่าไทป์การแสดงของโลกการแสดงมันเปลี่ยนไป ก็ยังลุ้นกับตัวเองอยู่เหมือนกันว่า <laughs> ไทป์การเล่นของเรามันจะเป็นวันนี้เหมือนเวลาเราโค้ชเขาหรือเปล่า เพราะบางอย่างมันก็ซึมเนาะมันฝังอ่ะ ก็ต้องเวิร์กช็อปครับ เดี๋ยวกำลังจะเข้าสู่เวิร์กช็อปถ้ามีโอกาสก็ดีนะครับ หมายถึงว่าในมุมของนักแสดงอ่ะเราก็คงอยากทำงานร่วมกับผู้กำกับหลาย ๆ คนทีมงานหลาย ๆ ทีมอยู่แล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่ามันก็ยังมีบ่วงใบหลักที่เราต้องทำงานเนาะมันก็อาจจะยากนิดนึงเรื่องของเวลา แต่ว่าพอมันเป็นเรื่องนี้เราทำเองคือมันต้องไปอยู่แล้วอ่ะพอไปอยู่แล้วมันก็เลยแบบอาจจะสะดวกขึ้น ไม่เคยมีใครชวนพี่เล่นละครเลย
อาจจะไปที่เปิดประกาศเปิดรับเลยนะฮะ
อะไรนะฮะ
ประกาศเปิดรับเลยว่าต่อไปถ้ามีละครบทดีๆเสนอมาพี่เอสได้
อย่าพึ่งเลย <laughs> งานที่ทำไม่ค่อยทันอยู่ครับ ใช่ใช่ครับ ก็มันมีหมวกหลายใบนะครับ อยู่ตึกก็บริหารบริษัท ในมุมออกกองก็เหมือนกับเราเป็น Executive Produce อะไรอย่างเงี้ยครับ มันเลยมีหลายอย่างที่ต้องทำเนาะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมขาต้องบอกนะว่าหลายๆคนคิดถึงแฟนละครก็คิดถึงนะฮะกับซีรีส์เรื่อง
ค่ะ
Pit Babe The Series นี
ต้องติดตามนะคะต้องดูให้ได้นะคุณผู้ชมค่ะก็เรียกได้ว่าผู้จัดนั้นเต็มที่มากๆเลยนะคะ
่ ใช่